ถ้าถือหัวนี่รู้
บังไฟมาเตะเด็กน้อยจูด อาใครจะมาถือหัวลูกหัวหลานเก็บก่อนได้เมื่อกี้นี่นะ
มันแห้งนะมันตกสูงนะ
มันบ่ได้เข้ารังกับตีนอยู่ในกล้องนั่น
เออนี่นี่รักนี่จะมองมันแห้ง
มันสะบัด
แค่แม่นมียาละสิ สิได้มอบให้เป็นโค บังไฟจุกที่เราทาง
อ๋อฝนสิตกอยู่ได้ทางพุ่นนะ
ไปได้สี่โมงอะนะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สิเอาเค้กมาเป่าก่อนแล้วมาวางไว้ก่อนเลยนะครับ จะเอาเค้กมาเป่า มันเหิงเลยนี่
เอาอันนั้นมาเอาคือกัน
เออเอามาวางอยู่เตียงหน่อยก็ได้ เออจะเป่าอยู่นี่
ป้ามาวางพี่ก่อน
หรือว่าเป่าอยู่เตียงเป่าอยู่เทิงเตียงดีกว่าเว้ย
มาเป่าอยู่เตียงก็ได้จ้ะ
เอาลงไปหลุมพุ่นแนวกินนะเอาแนวกินลงไปหลุม
บ่ เปลี่ยนเลย
เยอะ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 หยุดซะก่อนมาถ่ายคลิปให้นี่
ถ้าจะพุ่นมากแล้วนั่ง
อืมยืนถ่ายอยู่พุ่น
นั่งมานั่งทันนั่งหนาคุณเลย
อ่ะอ่ะ นัวนัว
สวัสดีค่ะพี่น้อง
สบายดีพี่น้องวันเกิดบักอ้วนนี่นะ วันที่เก้า วันที่เก้าเมษายนวันเกิดบักอ้วนครบรอบเก้าปี โอเค
เค้กอยู่ตู้เย็น ได้เวลาเป่าเค้กแล้วพี่น้อง
เอาออกมาดูนี่ดาว
แบบว่าเจียวกับเฮี้ยงกันกับอันนั้นโลดเฮ้ยกุ้งถวย
อันนี้คือกับข้าวกุ้งมึก
กับข้าวกุ้งเมิดจ้า
ลูกชิ้น
เก็บอันนี้
ฝนที่ตกจะบอกที่เมืองบรรยากาศ บ่นี้ไพ่ปักตะไคร่บ่เฮ้ย
มาแม่ เป็นลูกสาวหลานสาวกุ๊ก
เฮ้ยเธอลูกสาวหล่ะเธอปักตะไคร่ไหมเฮ้ย
อ้วนอ้วน
เฮ้
มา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 
อย่าดื้อนะลูกเด้อ เป่าเค้กให้
<laughs>
ที่มาแล้วเค้ก
มันจูดในใส่นอกมันจากพกมาแน่นี่
เฮ้จูในโรงเรียนนี่นะ
อืม
ใกล้ๆนี่แหละ
มันจูดในใกล้ๆนี่แหละนี่
ไว้นี่บ่ไกลดอก
กระตกสูงมีอยู่
หัวสองเท้านั่งโอ้ย ไปถือว่าสองเท้ามาเลยนะบริหอดเลยพูดเลย ทั้งผูก
อยากบ้าง
เค้กของมัน นั่งบอกที่ลุงบอย
อ้วนได้ยินอยู่ เออได้ยินอยู่ปะ
เอาหมวกมาหมวกอามา
เอา
Happy birthday
หัวเธอเธอได้ทุกคน
นั่งลงนี้มานั่งลงนี้ แนวเขา
หัวสกโซ
อ้าวยัง
อีหยังตกแล้วบัดนี้
พากันเฮ็ดจ้า
พี่น้อง
เมายังไงลูก
มาเทียน
สิว่าจะไปจะดึงปลา
น้ำจิ้มข้ายุผ้า โดย ผมกับไข่ดอกความ
แม่มาเป่าเค้กแม่ขึ้นเทิงแม่ สวัสดีพี่น้องสิกุสุคนเด้อ
มันมีแบบว่าประกันยังอยู่บ่นี่
บ่มี มีประกันบังไฟจักดี
เอ้า ถ้าเกิดว่ามันไปตกถึงเงินสร้างคนได้สัก
ลูกขึ้นจะไหนเนาะ
เขาก็ต้องมีประกันได้
ถามพ่อบ้าน
จ้า
บ่มี
คือบ่ได้ว่าจักเถื่อ
รับประกัน
มีตัวเอง
มีแต่รับประกันซื่อ
อ่าเขารับเขาเห็น
เขาเห็ดบุญนี่เขาต้องรับประกันไหน
มี
ประกันไหน
เครื่องของเสียหายเขาก็รับผิดชอบ
ปีเบิร์ดเดย์เนาะ
ๆแต่เก้าน่ะมีได้
หอบจักปี จักขวบ
เก้าปี
ครบรอบเก้าปีค่ะ
ตกบันดอน หน้าบันดอน
ไอ้อ้วนได้จักก้อน
ในเค้กเดี๋ยวมันขยับ
ไอ้อ้วนได้เค้กสองก้อน ว่างไอเทพไทยกะลุงนี้ซื้อหายได้เนาะ มือมืออันบุญน่ะลุงนี้ซื้อมาก้อนหนึ่ง มือใหม่มาอีกก้อนหนึ่งอีกไม่ได้สองเถื่อวันเกิดไอเทพไทย
เป่าเค้กยามกลางเว้นเลย
ปีที่แล้วไปจัดที่บ้านสีเขียว
ที่เราไปจัดที่บ้าน
อย่าดื้อเด้อลูกเด้อคันไผดื้อบ่ได้กินเค้ก
เค้กเลยลูกนางเที่ยงเที่ยง
แล้วก็อย่าเผากินก่อน
นางเลิกเราบ่ได้กิน
เป่าก่อนเพิ่นป่าจึงกิน
สามดอก
กาไฟยายกาไฟขีดแจ๊ดแจ๊ด
อ่อนเด้
เอิ้นน้องตะวันมานำหน่อยกว่า คงบ่ฮู้บ่มีไผเอิ้นไปบอกเลยว่าไปเอาร้านเนี่ยมักคือหยังนี่ เออ มักคือหยังนี่ เบิ่งนั่นแต่ละมื้อในเค้กแม่
จะมีเมื่อเอาของคน
อุ้ยเค้กสีขาว
ยืนลูกมันลมสะตุกนางพี่ก็เห็นดอกลูก
เจ้าของวันเกิดเขาไม่ได้ตื่นเต้นตื่นดากยังเลย
ซื่อๆผู้บ่แม่นเจ้าของที่ตื่นเต้นนะ
มันเหลือตัวนี้
เกิดมากเก่งเก่งทอดแขนเฮ้ย
ใจอันมาเต็มบ่
มันบอกกระตือรือร้น
พูดไม่ออก
แต่เก้านะมันกระตือรือร้นได้
อืม
เดี๋ยวนี้มันติดหลิ้นหลายกว่า
ใหญ่ให้กระเทีย
อืมแต่กี้นะโอ้ย
อืมแต่เก่า
วนอยู่ได้
เนาะน้ำเค้กก็ได้
เดี๋ยวนี้นะส่วน
แล้วเขาบอกกระตือรือร้นน้ำเค้กก็เสย
บ่
เฮ้ยผู้เจ้า
มันอะไร
กินอยู่
อีแม่บ่อยากสูบบ่อีแม่บ่อยากสูบบ่
ลมสิมาบัดนี้
เอา
สิคือของแม่นี่แท้สิเป่าเค้กว่าจนบ่ได้เป่าลมเป่าไห
เป่าเค้กพัดลมมา
นี่มอดทำไมลูกนี้ยังมอดบ่ได้
Happy birthday to you
มาแต่เว้นเลย
มอดตอกดอก
บัตโตอยากให้หุ่งบ่หุ่งบ่
ต้นอยากให้ดับปัดบ่ดับ
หนาวมาถ่าย
โอ้ย
พูดไหนเจ้านั้น
อืม
เจ้าขนาดล้างสิเฮ้ยถ้าหมู
ไปไปขึ้นมานั่งมานั่ง
มาดามไว้ขึ้นมา
มาลอกนะแม่ Happy
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy อ่า
Happy birthday to you
เด็กๆเอาให้มันหันดีกว่า
เอาดังๆลูก
เออ
to you
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you
เอา
อธิษฐาน
อธิษฐาน
อธิษฐานอธิษฐานก่อน
มีผู้ผ้าร้องกับเสียงดังแน่เอาเวลาพรมีผู้เจอพ่อกันยังมู
อธิษฐานยังดีเนาะปากีแบบแบบ
น้ำพอบ่อยหลายๆว่าสิพวงพวงมาลัยใหญ่ๆว่าสิจมอหย่างเฮ้ย
ไว้แท้
เมื่อกี้จะจมอหย่าง
น่าได้อีก
ว้าว
เขาไม่มีเลย
เฮ็ดจะได้เฮ็ดจะได้
อธิษฐานเป็นจริงแล้ว
บัดนี้นะพวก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 วงก็อยากหารเด้อบัดนี้
ขอบคุณพ่อบอยนะแม่ลูกไอ้อ้วน
เรียกเด้อเรียกเด้อน้อง
ซื้อเค้กมา
อ้วนเอ้ย
จัดวันเกิดให้ลูกชายพี่น้อง
อันนี้เขาก่อยได้ใส่ของพ่อบ่อยนะ
ใจของผม
มี
เออ
ต้องพอกัน
เดี๋ยวจะ
กันนะ
ขอบคุณของลุงมีและ
ของพ่อทำกันก็ละขางเออของพ่อ
ของพ่อกับของพ่อคนละขา
อุ้ยช็อกโกแลตนี่อาทองคำทองเก้าสิบเก้า
ว้าว
ใบแดงอ้วนอ้วนไม่ยังไรขี้เข็บ
เบิ่งด้วยนะ
โอ้ย
เทพไทยอ้าวพวงหนึ่ง
อ่ะพวกหนึ่งเออ
เออเขาบอกว่าเรียกเห็นบอกมูบอกให้เรียกเรียกสไลเดอร์เรียกสไลเดอร์พุละพุละลอกพระเจ้าว่า
จะคนจะคนหมู่นะจะคนขึ้นสไลเดอร์ที่มาแรง
เอาเอาขึ้นเมื่อฉัน
นี่นะมาเป่า
ย่านไผ่เอาไป
มาเด้อมาเด้อกินเค้กเด้อ
บัตร
เด้อพี่น้องเป่าแล้วแล้ว
ย่านให้ระบาดโลด
ปาดมันไปสิปาด
มันให้สบอ
เออมันเป็นบาท
นั่นน่ะ
อันนี้ไพ่เจ้าอันนี้เหรียญนี่นี่ช็อกโกแลต
ปาได้ใบแดงๆเลยพี่น้องเอ้ยอืม
ใส่มีด
เอามีดมาลาปาด
มาไม่ดีเด้อ
กับจานไปลูกไปมีดกับจานคือสิปาดให้
นับดูหาจักร้อย
ไปลูกไป
อ้วน
บ่ได้สนใจเงินจักพันจักร้อยนับมึงดูใบแดงนี่จักพันจักร้อยนี่
บ่ได้สนใจเงินนี่นะ
เจ้าฮอดหมื่นบ่จักนี่
ไม่บอกกระตือรือร้นปีนี้นะ
แบ่งกันเด้อ
แต่เป็นหมื่นเด้อเพราะว่า
ใบหนึ่งนะคิดจะได้เด้อหลายรอบเติมใบหนึ่งนะ
มันกับสิหนามลบไปลบมา
เพราะว่านับไปนับมาได้เป็นหมื่น
ไปแล้วใส่หอดพันหอดหมื่นเลยนะนี่นับบ่ได้
เป็นหมื่นนี่ค่อยว่า
พวกไหลไปเลยเลย
พอดีเราจะหอดหมื่นเลยนี่นะไปนับมา
อันดูนับก็นับไปเรื่อยๆก็ได้ไล่ขึ้นเรื่อยๆอ้วนเลย
เอามีดไปนะ
ไอ้ดามีดเด้
เลยจานมาใส่
โอ้ยนั่งเบิ่งบาดในกระบะ
มีดกับจานคือสิปาด
บ่ได้กิน
มาบัดนี้นะเด็กน้อยสองสามตัวเปียกเด็กก็สอง
เอาไปลูกช็อกโกแลตเนี่ยเอาไหมเออหยิบเอา
ครบรอบเก้าปี
เอาให้อันไอ้ไอ้ตะวันเนี่ยนึงเก็บให้ดิ
ช็อกโกแลต
เอาไม่ลูกหลานเทศไทย
ใส่อะไรวะเนี่ยได้แล้ว
ย่านหมอลำอยู่เก่าอยู่
เป็นยัง
ว่ายชาวบ้านกินเบียร์เมาเบิดแล้วก็เบิ่งเข้าหมอลำเลยบัดนี้เนาะ
เขาเจ้าประกาศบ่เดียวอยู่นะ
ใส่มีดเด้
หมอลำอยู่เก่ากับบัด
เอาไว้ให้ร้านนี่
อ๋อมีอีกอะไร
ช็อกโกแลต
มีอยู่ตัวยาวนะ
โอ้ยอย่าเบ้าอย่าจังนั้น
ลืมมาเขาหมอลำเนาะหมอลำบ่มีให้กินข้าว
อย่ามาอย่ามา
ข้าวเด้อที่ข้าวเด้อลูก
โอ้ย
เดี๋ยวนี้ช่างเค้กเค้กอันตัวยาดาไปเอาของมีมีดเนาะ
บั้งไฟหยังบั้ง
เอาอีกเลยได้
ไฟหมื่นบ่ บั้งไฟหมื่น
เสียงบั้งไฟ
กินตัวไหนกินตัวไหนช็อกโกแลตบ่
จานมาหา
เบิ่งบั้งไฟพี่น้องเอ้ย
มาห้ามจานทางหลังมายื้อมานะจานน่ะ
โอเคพี่น้อง
เอามาปาดใจ
ครบรอบเก้าขวบพี่น้อง
ใส่บ่วงมาได้บ่มีบ่
ช็อกโกแลตดูไบ
เอาลูกกินพูดลูกบ่ได้กินลูกเด้อลูกเด้อ
ไปเตียงพูดลูกเฮาน่ะได้ไปเตียง
อ่า
เอาไปแจกซุ้มมัน กินน้ำแน่
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน <coughs> อ้วน เสียไว้เฮ็ดหยังเงินน่ะ
มาทางนี้
บ่
มาทางนี้ที
เงินน่ะเสียไว้เฮ็ดหยัง
บอกพ่อบอยนะแม่
อย่ามาว่าเด้อสิเบิดมื้อนี่นะ
หาไปซื้อเบิร์ด
เอาไว้ใช้ที่จอง
โอ้ยผมดูฮ้อนอันนี้ฮะโอ้ยเกือบเป็นตามต่อ ฮ้อนอันนี้พี่น้อง เอ้าอันนี้พี่น้องเอ้ย เอายามออกมาพี่นะ ตอนนี้ ยามออกนะจะหานะมันฮ้อน อืมพี่มันจากสิเห็นบั้งไฟ พี่มันจากสิเห็นบั้งไฟ
มันก็จะง่ายไปใกล้กี่พุ่นนะลูกพี่
อยู่ใส่กระฝุ่นคือเก่า
ง่ายง่ายจะที่มันยังกระยายไปแล้ว
นานพูนวางนามันจังเห็นบั้งไฟนี่นะ
ไทยเฮาก็มาก็ได้กินละติเฮ้ย
บ่ได้ว่าเฮาอยากเบิ่งบั้งไฟใดเฮาเฮาระวังบั้งไฟ
อยู่นี่แหละมันจะป้องกันได้
โอ้ยเฮาอยู่ในห่มมันสิเห็นอีหยัง
เอาอยู่ห้องพักนะเด้อ
เออไปนั่งเจอ เล่นไปในครัวนะ ความดอนโบน